Club Friday Show.
ทำใจค่ะเพราะว่า อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันคือฮอร์โมนอะเราเพิ่งคลอดลูกออกมามันเป็นเรื่องธรรมชาติให้เวลาตัวเองเพราะว่าทุกวันที่ผ่านไปมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้เบนเขาช่วยทุกอย่างซึ่ง
แล้วในระหว่างนั้นเรายังรู้สึกว่าลูกเป็นคนแปลกหน้าอยู่ปะ
ไม่ค่ะกลายเป็นแบบพอวันๆผ่านไปมี moment แบบมองพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะทำไมเราถึงมีพี่เลี้ยงอะทำไมเราไม่เลี้ยงลูกเองเป็นแม่ที่ไม่ดีหรือเปล่าไปแย่งเขามาอุ้มลูกร้องไห้บ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยที่มันไม่มีอะไรเลยกลายเป็นรักเขา แต่กลัวว่าแบบเราจะทำไม่ดีเราจะเลี้ยงเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเหมือนเป็นโรคจิตอะพี่อั๋นมันคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อย
คือมันกลายเป็นแม่ที่แบบรักลูกแบบมาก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 
รักลูกใช่ค่ะแล้วก็วิตกจริตตลอดเวลาเหมือนแอมไม่เคยมีความรักใหญ่หลวงขนาดเนี้ยแล้วมันจัดการกับความรู้สึกนั้นไม่ได้ค่ะ
เบนเคยคิดไหมว่า
เป็นยังไง
เป็นบ้า
เป็นปกติ
เดี๋ยวนะบ้าเป็นปกติแต่เขาไม่ได้บ้านี่ปกติ
ไม่คือเขาเป็นคนคิดเยอะคิดเยอะอยู่แล้วคือหน้าที่เป็นอะ คือพยายาม support แหละเพราะเราทำอะไรกับอาการนี้ไม่ได้
ไม่ค่ะ
ก็ต้องแบบบังคับออกจากบ้าน
ไปเที่ยวอย่างเงี้ยหรอ
ก็ช่
พาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วงแรกคือไม่ยอมออกจากบ้านแล้วก็อยู่ในห้องกับลูกอย่างเดียวมันเราก็ต้องบังคับแบบไปกินข้าวนอกบ้านหลังจากจังหวะนั้น
อืม
อาการเขาเริ่มดีขึ้นคือเราเห็นเขาเหนื่อยแล้วคลอดปั๊บเบนก็ลางานก็จะอยู่ช่วยกันเลี้ยงลูกตอนแรกแล้วเราเห็นเลยอะว่าทุก2 ชั่วโมงมีแบบให้นมเสร็จปั๊มต่อเราอะทำได้แค่ เอานมขวดให้ลูกอย่างเงี้ยแต่เขาอะต้องเป็นคนที่ active ตลอดหน้าที่เราอะเราทำได้แค่เราต้อง
อืมอืม
support เขาอะเป็น handle ให้ emotion มันนิ่งได้ แต่แบบมา compassionate ฟังแล้วแบบโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยไม่เป็น
อื
ปลอบใจ
ปลอบใจไม่เป็น
ไม่มีค่ะ
ม
อ๋อเหรอ
คือเขาก็จะนั่งเป็นต้นไม้อยู่ข้างๆเราแต่มันคือสิ่งที่
เฮ้ย ใช
เฮ้
่
ดีนะคะ
ยบางทีเราแค่ต้องการแค่ต้นไม้นะ
ต้องการแค่นี้ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้แค่แบบเนี่ยเอาตัวมาโดนเอาจับไว้อันนี้ก็โอเคแล้วใช่
เออ ค่ะ อ่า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  ค่ะ
เราเคยโกรธหงุดหงิดรำคาญเหวี่ยงใส่คืนบ้างไหม
มีแต่นานๆทีถ้ามันแบบไม่ถึงจุดจริงๆเราก็จะแบบปล่อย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 ไป
อืม
ความอดทนสูงอยู่ค่ะ
จนกระทั่งวันนี้ก็กลายเป็นคุณแม่ที่เปลี่ยนสาวปาร์ตี้กลับกลายเป็นสาวที่ตื่นเช้ามากในการดูแลลูก
ไม่มีใครเชื่อเลยค่ะว่าแอมไม่ชอบปาร์ตี้แล้วน้อยใจมากเลยกลับบ้าน
สมมติว่าเอมี่กลิ่นประทุมโทรมาตอนนี้ไปไหม
ไม่ไปค่ะ
แน่
โทรมาก่อนโทรมาก่อน
แล้วมาถึงอีกช่วงหนึ่งที่เราเข้าใจแล้วแหละว่าหัวใจพ่อแม่ใจจะขาดเป็นยังไง
น้องคินเป็นไส้เลื่อนค่ะก็คือต้องรับการผ่าตัดด่วน
ตอนนั้นอายุ
3 เดือน
3 เดือนค่ะคอยังไม่แข็งเลยยังเป็นดักแด้อยู่เลยอะค่ะนะ
ค่ะค่ะ
เรารู้ได้ไงอ่ะ
ไข่น้องใช่ค่ะเขาโตมาข้างหนึ่งเลยแล้วเป็นอย่างนั้น
มันเห็นเลยเหรอ
อืม
อยู่สักพักหนึ่งคือเราอะเห็นแล้วแต่พ่อก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็หายเองแต่สักพักเลยพาน้องเหมือนน้องเป็นผื่นก็พาไปหาหมอแล้วหมอเขาตรวจผิวหนังเขาก็เห็นแล้วเขาแบบว่าคุณแม่นี่นะผ่าตัดเราใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะเราก็แบบผ่าตัดอะไรคะแบบนี่เป็นไส้เลื่อนนะคะต้องผ่าตัดด่วนเพราะว่าถ้าเป็นหนักกว่านี้มันอันตรายเดี๋ยว
อืม
ใช่
ไส้มันเน่ามัน
อืม
มันเน่าได้เลย
อะไรต่างๆนะก็แบบจำได้ว่าความรู้สึกนั้นคือชาหมดเลยแบบหนึ่งอย่างที่เรากลัวมากๆแล้วมันเกิดขึ้นนะเราไม่รู้มาก่อนว่าเด็กทารกต้องผ่าตัดเราต้องอุ้มพาเขาไปจนถึงเตียงผ่าตัดเลย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่รู้ว่าเราต้องได้เห็นภาพนั้นที่เขาเอายาสลบมาให้ลูกเราดมจากร้องไห้แบบ
อืม
จนเขา
นิ่ง
นิ่งไป
เราต้องอยู่
เราต้องอยู่อย่างนั้นเราก็เห็นแล้วมันเป็นจำได้ว่าเป็นความรู้สึกที่แบบหูแบบมันใจมันแบบใจจะขาดจริงๆเราถ้าเราเจ็บแทนเขาได้เราก็อยากให้เป็นเราเราเข้าใจทุกอย่างแล้วหลับ
ในจังหวะที่แบบทางนี้ชิงแบบอ่อนแอล้ำไปก่อนแล้วคุณพ่อเป็นไงคะ
คือมันช็อกตั้งแต่จังหวะที่ไปตรวจไอ้ที่เป็นผื่นแล้วหมอบอกเพราะว่ามันวันพฤหัส
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหมอบอกนัดวันอาทิตย์ผ่าเลยอย่างเงี้ยกระทันหันมากแล้วเราก็รู้ว่าเนี่ยไม่ไหวแน่นอนเราก็ได้เล่นบทแบบ support นิ่งๆมันไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยวก็หาย
แบบหมอบอกแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็หาย
ที่สุดแล้วตอนนี้น้องคิน
ไม่มีอะไรเลยค่ะเพราะว่าแป๊บเดียวเองค่ะเพราะแผลนิดเดียวเองค่ะ
ชีวิตของผู้หญิงอย่างแอรินที่มันดูเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะมันรู้สึก stable ขึ้นมีความสุขอีกแบบหนึ่งเราไม่ต้องไปหา อะไรความสุขจากนอกบ้านแล้วคือทุกอย่างคือทุกวันนี้แอมไม่อยากทำอะไรเลยอยากอยู่บ้านอยากอยู่กับลูกอยากอยู่กับเบนอยากอยู่อย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆก็ร้องไห้แล้ว
อืม <laughs>
มันเป็นความสุขที่เราเองเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมี feeling นี้ เรานิ่งๆมาตลอดจนรู้สึกได้ว่าพอมันมีลูกอ่ะ มันมี emotion ความสุข wave หนึ่งที่เราไม่ชินโหอะไรเราจะแบบเราจะรักเราจะแบบ
อืม
happy ได้ขนาดนี้จะแบบอยากตื่นเช้าอยากกลับบ้านมาอยากแบบเลิกงานเร็วเพื่อมันอยู่กับลูก
ไม่ต้องตามกลับบ้านเลยค่ะ
ได้ขนาดนี้ ไม่ต้องตามกลับบ้านแล้ว มันบอกไม่ถูกว่าแบบมันคืออะไรอ่ะทำไมเราต้องแบบรัก อะไรได้ขนาดนี้
ความเป็นแม่ของเราที่เราได้สัมผัสในวันนี้ที่เราบอกว่าโอ้โหรักลูกแบบสุด
ค่ะ
อืม
หัวใจใจจะขาดเลยอีกด้านหนึ่งมองย้อนกลับไปแล้วเข้าใจแม่ตัวเอง
ค่ะ คืออากับแม่ไม่ได้มี relationship ที่ดีหลายๆอย่างเราก็มองกลับไปแล้วบางครั้งเราก็เสียใจว่าทำไมแม่แบบไม่คิดแบบนี้เพราะว่าในวันนี้ที่เราเป็นแม่คนหนึ่งแล้วอะหลายๆอย่างแอก็รู้สึกว่าทำไมแม่ทำกับเราได้ยังไงทำไมไม่รักเราเหรอเหมือนที่เรารักลูกทุกวันนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็น
อืม
topic ที่ค่อนข้าง sensitive นิดนึงเราก็อยากจะให้เขามาอยู่ในช่วงชีวิตเราตอนที่เรามีความสุขแบบนี้ตอนที่เราเป็นแม่คนเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนแอร์กับเขาเหมือนกันมากพอมันเหมือนกันมากปุ๊บ มันค่อนข้างจะปะทะกันเยอะนิดนึงอยากจะเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างอยากจะ
อืมอืม
regret อะไรหลายๆอย่างที่ใน relationship กับแม่แต่ก็ ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะทุกวันนี้แอร์ก็ต้องแอร์เป็นแม่คนแล้วแอร์ต้องเข้มแข็งเพื่อลูกของแอร์อะไรที่จะมาทำให้แอร์สุขภาพจิตเราไม่ค่อยดีอะแอร์ก็ต้องเอาตัวเองเป็นหลักก่อนเพราะเราก็ต้องแข็งแรงและเข้มแข็งและ healthy ให้ลูกของเราด้วย
พี่ว่าในที่สุดแล้วเราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนใครแต่ขอแค่เข้าใจแล้วกันว่าทุกคนต่างกันบางทีเราอยากได้สิ่งนั้นจังเลยแต่ในเมื่อเขาจัดให้ไม่ได้เราก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพอจะจัดให้ได้ก็แล้วกัน
ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะเพราะหนูบอกเองว่าหนูก็เหมือนแม่
ใช่ค่ะ
นะคะเพียงแต่หนูอาจจะเป็น เหมือนแม่ที่ได้ปรับเปลี่ยนบางอย่างไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้แหละวันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเราเห็นภาพแอรินในอีกแบบหนึ่ง ใน character แต่ก่อนนะ
วัน
<laughs> ที่สดใสเปรี้ยว
นี้หมดรูปเลย
ไม่ชอบ
เธอหมดรูปเลยเธอ
หมดเลย เป็นคนละคนเลยไหมคะไม่เปรี้ยวแล้วนะคะ
เห็นไหมคะคนเราเปลี่ยนแปลงได้เพียงแต่แค่ในการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนแปลงแต่เราจะมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างในการปรับให้เราเป็นเวอร์ชันที่นิ่งขึ้นมีความสุขมากขึ้นสงบสุขมากขึ้นไม่ได้แปลว่าความสุขในวัยนั้นคือความสนุกเป็นความผิดแต่พอถึงวันหนึ่งความสุขวันนี้มันไม่ใช่แค่ความสนุกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นความสงบด้วย
แต่คนสำคัญคนหนึ่งที่มีส่วนทำให้แบบเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้คือคนที่นั่งอยู่
เหมาะ
นี่
ข้างๆมีอะไรอยากพูดกับเขาบ้าง
โอ้โหหันมาฟังอย่างเต็มที่มาก
นี่
น้องแอร์ตอนนี้น้องแอร์ชนะเลิศเลยนะคะเป็นแขกรับเชิญที่ทิชชู่ของหนูส่งอย่างต่อเนื่อง
ใช่ ใช้เปลืองมากเลยหรอก
โอ้ยแอปเปิดก๊อกแล้วแอปปิดยากก็ขอบคุณที่ ทำให้แอนได้มีความสุขและมีชีวิตทุกวันนี้ทุกอย่างที่แอนมีทุกวันนี้ทุก คนที่แอนเป็นทุกวันนี้ ก็ต้องขอบคุณเบนมีวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีเบนรักเบนที่สุด
ก็ต้องขอบคุณแอร์เบนรู้ว่าการเข้ามาในครอบครัวเบนมันไม่ได้เรื่องง่ายการต้องปรับจูนของเขา งานหนักอยู่ที่เขางานหนักไม่ได้อยู่ที่เบนขอบคุณที่ยังมีความเป็นตัวของตัวเอง ความสนุกสนานความ happy ความร่าเริงมันไม่หายไปถึงแม้มีการปรับจูนให้นิ่งขึ้นก็ตามแอร์ ให้น้องคินเราไม่เคยรู้ว่าเรา อยากได้ความสุขนี้จนแอร์ทำให้ก็ขอบคุณรักรักรัก
หลายคนผมคิดว่าน่าจะรู้จักแอรินผ่านบทบาทที่เราได้เห็น
ค่ะ
นะครับสีสันที่มันแบบแสบซ่านแซบซ่าตลอดเวลาแต่ณวันนี้นี่คือปัจจุบันนะครับแล้วก็วันนี้เราได้รู้จักอีกด้านตัวตนในวันนี้ของทั้งสองคนครับที่เขามาเจอกันแล้วเขาเติบโตขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งความรักที่สวยงามที่เราได้ เรียนรู้ผ่าน การเติบโตของทั้งคู่ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับขอบคุณเบนและ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณแอ
ขอบคุณ
มาก
คะ
ริน
มากๆ
ขอบคุณ
ค่ะ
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 ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าปาวินวอชพร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน30วันครับครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริยอดขายอันดับ1 3 ปีซ้อนและ Haier UV Cool Voice Series สั่งการด้วยเสียงไม่ง้อ Wi-Fi ครับสัปดาห์หน้าครับ Club Friday Show ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับทุกวันเสาร์ 11 โมงเราเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดขอบคุณแอรินแล้วก็ขอบคุณคุณเบนด้วยนะครับลาหมดลาคุณผู้ชมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราไม่ต้องไปหาความสุขจากนอกบ้านแล้ว อยากอยู่บ้าน อยากอยู่กับลูก อยากอยู่กับเบน อยากอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆก็ร้องไห้แล้ว
แอร์ให้น้องคินเราไม่เคยรู้ว่าเรา อยากได้ความสุขนี้มันเป็นความสุขที่เราเองเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมี feeling นี้โหอะไรเราจะแบบ <laughs> เราจะรักเราจะแบบ happy ได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณ
ที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก